หาลู่ทางในการที่จะหาเงินซื้อรถเนาะค่ะเพื่อนๆ โดย รายได้เสริมนี่ก็จะเป็นงานที่มันบ่ได้ถูกต้องตามกฎหมายปานใดก็คือ เพราะว่าอีกอย่างย้านมันมีปัญหาย้านเขาไปฟ้องไปหยังสิแล้วบ่อยากมีปัญหาทีหลังเนาะค่ะ เพราะน้ำกะเลยจะเปิดเป็นบริษัทน้อยๆของน้ำเนาะค่ะเอ่อ เพื่อที่จะได้ไปรับ งานของลูกค้า ให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนาะค่ะ สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เป็นวันที่สี่เดือนกันยา สองพันยี่สิบห้าเนาะค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าสิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีเนาะค่ะ ห้าโมงห้าโมงเช้าสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะค่ะตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆกินข้าวกับผัดมาม่านำผัดมาม่า อ่าผัดไว้ให้ลูกพร้อมเนาะค่ะลูกจะมากินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มาอัปเดตกันเนาะค่ะน้ำนี่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอนี่ก็ ตั้งแต่ เรียนขับรถเนาะค่ะตั้งแต่เรียนขับรถในได้ใบขับขี่มาก็ หกเจ็ดแปดเก้าสามเดือนแล้ว <laughs> บ่แม่นบ่ ได้ใบขับขี่มาสองเดือนกว่าตั้งแต่เดือนหก July August September อ่ะสองเดือนบ่แม่นสามเดือนสองเดือนจะเข้าสองเดือนเนาะค่ะเนาะจะเข้าสองเดือน กะบ่ได้เฮ็ดวิดีโออีกเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำกะยุ่งเนาะค่ะน้ำกะมันยุ่งมันยากมันหลายอย่างเด้เพื่อนๆน้ำกะอย่างที่บอกว่าน้ำกะเริ่มเฮ็ดงานเนาะค่ะแล้วน้ำกะ อ่าพอได้ใบขับขี่มานี่น้ำกะ หาลู่ทางในการที่จะหาเงินซื้อรถเนาะค่ะเพื่อนๆอ่าหาเงินซื้อรถ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้ำบ่ได้มีรายได้เนาะค่ะน้ำบ่ได้มีรายได้เป็นเป็นปีเนาะค่ะตั้งแต่หลังหักตั้งแต่หลังหักมาก็บ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานก็ยายเหม่งแล้วก็เฮ็ดงานผู้เดียวเนาะค่ะ แล้วก็เงินคำกำแก้วมันก็ หายากจักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ อีกอย่างรถ ที่น้ำหาน้ำก็บ่ได้หาแพงเด้เพื่อนๆแต่ว่ารถที่ น้ำจะซื้อได้ก็คือรถที่ใส่ เกียร์ออโต้เนาะค่ะ รถที่ใส่เกียร์ออโต้ในฝรั่งเศสที่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะมีราคาแพงหลายกว่าเกียร์ธรรมดา อีกอย่างมันก็บ่ได้มีหลายพร้อมนะเพื่อนๆส่วนมาก ทุกทุกมื้อนี้ที่เห็นก็จะเป็นรถ รถไฟฟ้ารถ electric หลายกว่าเนาะค่ะแล้วก็น้ำก็บ่แม่นว่าบ่มักรถ electric เด้เพื่อนๆน้ำคิดว่ามันก็ยุ่งยากแหน่จักหน่อยในการใช้ชีวิตนะสำหรับรถ electric แต่ว่า อย่างที่บอกล่ะเพื่อนๆก็ยังบ่ทันมีเงินซื้อ แล้วช่วงนี้เป็นหยังคือห่างคือหายแล้วเนาะเพื่อนๆน้ำก็หาลู่ทางในการหาเงิน อ่า น้ำมีงานประจำนะเพื่อนๆน้ำมีงานประจำแล้วก็น้ำก็ พยายามหารายได้เสริมเนาะค่ะ <laughs> โดย รายได้เสริมนี่ก็จะเป็นงานที่มันบ่ได้ถูกต้องตามกฎหมายปานใดก็คือการ ไปทำความสะอาดบ้านของลูกค้าที่เขาเจ้า บ่อยากแบบ บ่อยากได้อันที่ มันเป็นบริษัทเพื่อนๆเพราะว่ายัง ยังว่าแหละเพื่อนๆการที่เราเปิดบริษัท อ่าแล้วเราไปรับจ้างทำความสะอาดบ้านจั่งซี้มันจะแพงเนาะค่ะปกติแล้วมันจะอยู่ที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบยูโร ต่อชั่วโมงเนาะค่ะอย่างเราน่ะไปเฮ็ดอ่า แบบบ่ได้มี อ่าบริษัทจั่งซี้นะเราไปเฮ็ดแบบอ่าปากต่อปากจั่งซี้เราก็เอาอยู่ที่สิบห้าถึงสิบหกยูโรสิบห้าถึงสิบเจ็ดยูโรประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่ว่า เราจะตกลงกับลูกค้าจั่งใดก็คือเอ่อที่บ่มี contract ที่บ่ได้มีสัญญาจ้างเนาะค่ะไปเฮ็ดเสร็จกลับ <laughs> รับเงินกลับบ้านจั่งซี้นะเพื่อนๆเอ่อ มันก็จะมีเนาะค่ะมันก็จะมีแบบที่มันก็บ่ได้มีเฮ็ดหลายดอกค่ะเพื่อนๆเนื่องจากน้ำก็บ่ได้อยากบ่ได้อยากเฮ็ดหลายเนาะเพราะว่าอีกอย่างย้านมันมีปัญหาย้านเขาไปฟ้องไปหยังซี้ล่ะบ่อยากมีปัญหาทีหลังเนาะค่ะเพราะฉะนั้นการที่น้ำบ่อยากมีปัญหาทีหลังน้ำก็เลยจะเปิดเป็นบริษัทน้อยๆของน้ำเนาะค่ะเอ่อ เพื่อที่จะได้ไปรับ งานของลูกค้า ให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้เสี่ยงในการที่จะ ถูกคนไปฟ้องร้องอิหยังซี้นะเพราะว่า บริษัททำความสะอาดน่ะมันจะค่อนข้างจะมีหลายในโซนที่น้ำอยู่โซนใดมันก็จะมีหมดล่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็จะมีในโซนของน้ำอยู่นี่ค่อนข้างหลายน้ำก็ย้านเกิดปากต่อปากแล้วไปเว้ากันแล้วเราย้านโดน โดนความผิดนะเพื่อนๆเนื่องจากบ่อยากโดนความผิดเนาะอยากเฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าในโอกาสนี้น้ำก็อยากได้เงินที่มัน <laughs> บ่ได้เสียภาษีเราก็ได้เฮ็ดงานแบบเสียภาษีเราก็อยากมีเงินแบบให้เสียบ่เสียภาษีเพื่อจะเป็นเงินเก็บเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะหา หาเงินซื้อรถอย่างที่บอกเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ บัดนี้อาทิตย์หน้าเนาะค่ะอาทิตย์หน้ามื้อนี้เป็นวันที่สี่แม่นบ่เพื่อนๆอาทิตย์หน้าวันที่เก้าเนาะค่ะวันที่เก้าเดือนกันยานี่น้ำมีนัดที่จะไป เปิดบริษัท รับทำความสะอาดเนี่ยของน้ำกับ สำนักงาน ที่ในฝรั่งเศสเขาเขาจะเอิ้นว่า Chambre de Métiers เนาะค่ะที่เขาจะซอยในการ ซอยเหลือ ถามว่าซอยเหลือมันก็บ่แม่นการซอยเหลือดอกเพื่อนๆเพราะว่าเฮาก็มีค่าใช้จ่ายในการเฮ็ดเปิดเอ่อเปิดบริษัทนี่คือกัน เขาจะซอยเฮาในการดำเนินการการเปิดบริษัทเนาะค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาสามารถเปิดเองได้ทางอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะแต่น้ำพยายามอยู่ประมาณเกือบเดือนเนาะ <laughs> แล้วน้ำบ่รู้เรื่องอีหยังเลยเนาะค่ะน้ำบ่รู้เรื่องอีหยังเลยน้ำก็เลยต้องไปขอนัดเขาเพื่อที่จะให้เขาซอยในการเปิดบริษัทให้น้ำเนาะค่ะก็คือน้ำได้นัดวันที่เก้า วันอังคารที่เก้าเดือนกันยาเนาะค่ะน้ำก็จะไปเปิด บริษัทรับทำความสะอาดรับรีดผ้ารับอีหยังที่เป็น service อ่าการทำความสะอาดอีหยังเนี่ยเนาะค่ะเนาะน้ำสามารถที่จะรับอ่าเป็นทำความสะอาดได้ รับรีดผ้าได้หยังซี้นะเพื่อนๆแม่บ้านแล้วว่าจะไปเพื่อนๆแม่บ้านนั่นล่ะ เอ่อแล้วบัดนี้ถามว่ามันมีค่าใช้จ่ายเขาบ่ได้ซอยเหลือแบบฟรีๆนะเพื่อนๆไอ้ตรงนี้เนาะเอ่อเราก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบยูโรเนาะค่ะในการ ไปเปิดบริษัทตรงนี้เนาะค่ะน้ำก็ ต้องไปจ่ายเขาเนื่องจากว่าน้ำ <laughs> บ่มีความรู้คือเปิดอินเทอร์เน็ตปุ๊บเฮ็ดเฮ็ดไปได้ครึ่งทางแล้ว มึนตึบเพื่อนๆมึนตึบเลยอีกอย่างอยากให้มันแบบให้เขาน้ำอยากให้เขาอธิบาย การที่จะไป บริษัทบริษัทสำนักงานที่เขาเจ้าซอยเฮาในการเปิดบริษัทนี่อยากให้เขาอธิบายรายละเอียดอีหยังหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้เฮาเข้าใจได้ละเอียดลึกซึ้งจังซี้นะว่าเฮาสามารถทำความ ทำอันนี้ได้เฮาบ่สามารถทำแบบนี้ได้เฮา อีกอย่างเฮาสามารถหาลูกค้าอิหยังสิได้จั่งใดน้ำจะ ไปขอความ ความรู้จากอันนี้จากเขาเนาะค่ะเนาะคือนั่นล่ะการที่น้ำต้องเสียเงินนำก็คืออยากอยากได้ความรู้เนาะค่ะเพื่อ เพื่อที่จะเฮาจะได้เฮ็ดแบบถูกต้องตามกฎหมายในฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ อีกอย่างถ้าน้ำเปิดบริษัทเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำยัง เฮ็ดงานประจำบ่เนาะค่ะเพื่อนๆอาจจะอยากถามเนาะค่ะเนาะน้ำก็เลยจะบอกตรงนี้เนาะค่ะว่าน้ำยังเฮ็ดงานประจำถ้าเขา เฮ็ดสัญญายาวให้น้ำเนาะค่ะคือต้องบอกว่าตอนนี้น้ำ เซ็นสัญญาแล้วสองเทื่อเนาะค่ะ เทื่อแรกนี่สองเดือนครึ่งเทื่อที่สองนี่จะหมดสิ้นเดือนนี้เนาะค่ะจะหมดจะหมดสิ้นเดือนกันยานี่ก็ ระยะเวลาครั้งที่สองนี่ก็คือคือสองเดือน ครั้งต่อไปน้ำบ่รู้ว่าเขาจะเฮ็ดเป็น สัญญาสั้นคือเก่าบ่หรือว่าเขาจะต่อสัญญายาวหรือว่าเขาจะบ่เฮ็ดอีหยังเลยหรือเขาจะบ่เอาน้ำเลย <laughs> อันนี้ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็บ่รู้ต้องรอลุ้นตอนสิ้นเดือนอีกเทื่อเนาะค่ะว่าเขาจะเอาน้ำบ่แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเอาน้ำเขาเฮ็ดสัญญายาวเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะเฮ็ดงานประจำของน้ำแล้วก็น้ำก็จะ ไปเฮ็ดงานเสริมของน้ำก็คือการไปรับทำความสะอาดนี่เป็นงานรองของน้ำซะก่อนเนาะค่ะแล้วก็ถ้าโอกาสมันเปิด น้ำมีงานเยอะน้ำมีงานหลายจั่งใดนี่น้ำก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อเรื่องงานประจำของน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำน้ำคิดไว้ว่าจั่งซี้เนาะค่ะแต่ที่ หลักๆนี่น้ำก็ต้องหาเงินซื้อรถซะก่อนเนาะค่ะ น้ำก็หาเงินซื้อรถซะก่อนอีกอย่างน้ำจะบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์สี่ล้อของน้ำนี่มันก็ ใช้งานบ่ได้เนาะค่ะเนื่องจากมันสตาร์ทได้แต่ว่ามันเข้าเกียร์บ่ได้ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้าของน้ำนี่สรุปว่าก็สตาร์ทบ่ได้เนาะค่ะแต่ว่าแบตเตอรี่บ่ได้มีปัญหาก็คือรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี่ใช้งานบ่ได้ทุกมื้อนี้น้ำไปทำงานโดยรถบัสเนาะค่ะเนาะก็คือน้ำโชคดีอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆที่น้ำไปทำงานโดยรถบัสแล้วรถบัสมันมีในเวลาที่น้ำเข้างานได้ทันจั่งซี้นะแล้วก็น้ำก็กลับบ้านได้ทันเนาะค่ะเนาะก็เป็นอีหยังที่โชคดีถือว่าโชคดีมากๆเลยเนาะค่ะเนาะตอน ที่น้ำมีรถบัสที่จะไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะปกติรถบัสของน้ำมันจะมี บ่หลายบ่หลายช่วงอะแม่เพื่อนๆมันจะมีตอนเช้า ช่วงที่มีนักเรียนจั่งซี้ช่วงที่มันบ่ได้ปิดโรงเรียนจั่งซี้ มันจะมีช่วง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 เช้านี่ สามรอบ ช่วงเที่ยงรอบหนึ่งช่วงแลงอีกสองรอบหรือสามรอบนี่แหละเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นช่วงที่ปิดเทอมเนาะค่ะมันจะมีตอนเช้ารอบหนึ่ง ตอนเที่ยงรอบหนึ่งและตอนแลงสองรอบเนาะค่ะก็จะมีแบบนี้แต่ว่าก็ถือว่าน้ำก็ยังโชคดีที่น้ำมีเวลาที่จะ มีรถมีรถบัสที่ไปทำงานในทันเวลาเนาะค่ะอันนี้ก็ถือเป็น ความโชคดีของน้ำอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่แต่ว่ามีรถบัสน้ำก็ตายคือกันได้เพื่อนๆแล้วก็จะอัปเดตเรื่องเพื่อนร่วมงานเนาะค่ะเพื่อนร่วมงานน้ำก็มีความรู้สึกว่าน้ำ จะ ทำงานกับสี่เดือนแล้วน้ำก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้าง โอเคมากๆเลยเนาะค่ะก็ ทำงานไผทำงานมันคือว่าล่ะค่ะเพื่อนๆน้ำก็เริ่มที่สนิทกับเพื่อนร่วมงานค่อนข้างหลายขึ้นอย่างที่บอกเนาะค่ะว่าน้ำนี่การเวลา เวลาการที่ไปทำงานนี่ น้ำไปทำงานตอนบ่ายนี่เพื่อนร่วมงานน้ำเลิกงานกันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ซึ่งน้ำไปทำงาน ตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่งแม่นบ่เพื่อนๆแล้วเพื่อนร่วมงานน้ำเขาเจ้าเลิกจันทร์อังคารพุธเขาเจ้าจะเลิกบ่ายสอง พฤหัสเลิกบ่ายโมงครึ่งเพื่อนร่วมงานนะแล้วก็ตอนวันศุกร์นี่เขาเจ้าจะเลิกตอนเที่ยงเนาะค่ะน้ำแทบจะบ่ค่อยได้เจอเพื่อนร่วมงานเลยเนาะค่ะแต่ว่าทุกคนก็จะรู้ว่าเออนี่น้ำเด้อจังซี่นะ น้ำเฮ็ดงานจังซั่นจังซี่เด้อน้ำ เอ่อเพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้าง friendly กับน้ำเนาะค่ะเนาะแต่เฮาก็บ่ได้คุยกันหลายเนาะค่ะแม่นเวลาที่น้ำไปเฮ็ดงานตอนเช้า เวลาน้ำมีปัญหาเอ้ยน้ำมีนัดตอนเที่ยงเด้อน้ำจะโทรไปหาหัวหน้าน้ำแม่นบ่ฉันไปเฮ็ดงานตอนเช้าได้บ่มื้อนี้อ่าหันเพิ่นโอเคน้ำก็ไปเฮ็ดงานตอนเช้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตอนบ่ายน้ำก็ต้องมีนัดน้ำก็จะไปนัดของน้ำจังซี้นะน้ำสามารถที่จะอ่าสลับเวลาได้เนาะค่ะแต่ถ้ามื้อใดที่เขาเจ้าเฮ็ดโยเกิร์ตเขาเจ้าเฮ็ดอ่าเฮ็ดเฮ็ดโยเกิร์ตมันจะมี สองสาม ชนิดเนาะค่ะมันจะมี อ่า สองสามโยเกิร์ตที่เขาเจ้าใส่เครื่องจักรที่มันแตกต่างกันแล้วอยู่คนละตึกเนาะค่ะเนาะแต่ถ้ามื้อใดที่เขาเจ้าเฮ็ดโยเกิร์ตนั่นโยเกิร์ตนี่จังซี้นะน้ำบ่สามารถที่จะไปเฮ็ดงานตอนเช้าได้เพราะว่าน้ำต้องรอทำความสะอาดเครื่องจักรเนาะค่ะ ต้องรอ ทำความสะอาดเครื่องจักรนั่นให้เพื่อนร่วมงานเฮ็ดเสร็จก่อนแล้วก็น้ำถึง ไปเฮ็ดงานแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดเครื่องจักรของน้ำให้มันแล้วนะคะคือมื้อมื้อใดที่มันมีการเฮ็ดโยเกิร์ตเนี่ยน้ำงานหลักของน้ำก็คือการล้างเครื่องจักรเนาะค่ะแต่ถ้ามื้อใดที่บ่ได้มีการเฮ็ดโยเกิร์ต งานหลักของน้ำคือการล้าง คือการไป ทำความสะอาดโซนของ ของเครื่อง อุปกรณ์ที่มันสกปรกเนาะค่ะก็คือมันเป็นตะกร้าพวกที่เขาเจ้าใส่ชีสอิหยังนั่นแหมคะที่เขาเจ้าเอาชีสออกแล้วมันก็ยังมีไอ้คราบชีสยังสินะน้ำก็ต้องไปทำความสะอาดอันนั้นโดยที่ใช้ ปืนแรงดันเนาะค่ะในการฉีดทำความสะอาดเอาเอาจุ่มในน้ำยาซะก่อนแล้วก็จะมาฉีดทำความสะอาดล้างอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ให้มันมีแบคทีเรียเนาะค่ะการทำความสะอาดน้ำน้ำก็จะใส่ชุดขาว <laughs> ใส่ชุดขาวใส่หมวกใส่หยังตามที่ ทางบริษัทเขากำหนดให้เนาะค่ะเนาะ ทุกคนแต่งตัวคือกัน ห้ามทาเล็บห้ามใส่เล็บปลอมห้ามใส่ขนตาแต่งน้ำก็แต่งหน้าแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆแต่งนิดๆหน่อยๆแล้วก็ห้ามใส่เครื่องประดับทุกชนิดห้ามใส่นาฬิกาเนาะค่ะเนาะทุกอย่างก็คือตามที่ ข้อกำหนดของบริษัทก็จะกำหนดมาเฮาก็ต้องเฮ็ดตามเนาะค่ะปกติน้ำเป็นคนที่มักทาเล็บมันบ่ค่ะเพื่อนๆน้ำก็หยุดในการทาเล็บไปเลยนะคะก็บ่ได้ทาเล็บเลยนอกจากวันเสาร์อาทิตย์ที่อยากเออทาเล็บแน่สิอยากต่อเล็บแน่คือต้องซื้ออันนั้นมาต่อจังซี่นะแต่ว่าทุกมื้อนี้มีมีความรู้สึกว่า เอาไปมือโล่งๆแบบนี้เฮ็ดอีหยังที่มันโล่งๆแบบนี้นะมีความรู้สึกว่าน้ำ อ่าสบายตัวขึ้นนะคะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าน้ำดูผอมๆลงนะคะน้ำ น้ำน้ำผอมลง จากแต่ก่อนน้ำน้ำหนักสี่สิบแปดนะคะตอนนี้น้ำน้ำหนักเหลือสี่สิบสี่นะคะลดลงมาอีกสี่กิโลนะคะบ่แม่นว่าน้ำทำทำงานหลายนะเพื่อนๆอาจจะมีส่วนในการทำงานหลายแต่ว่าน้ำ ออกกำลังกายหลายน้ำเดินหลายน้ำ ส่วนมากจะเดินป่าหลายเนาะค่ะไปเดินป่าไปเดินหยังสินะ เอ่อออกกำลังกายค่อนข้างหลายเนาะค่ะบางเทื่อนำไป ย่างแบบสิบยี่สิบกิโลจั่งซี้นะเพื่อนๆเพื่อที่จะ รักษาสุขภาพเจ้าของน้ำจะบอกว่าหลังจากที่น้ำเริ่มเริ่มย่างได้หลังจากหลังหักมันบ่น้ำก็จะเดิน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 มันก็จะย่างแบบย่าง ส่วนมากน้ำจะย่างเยอะมากๆเนาะค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าช่วงที่มันย่างลำบากเพื่อนๆมันมีความรู้สึกย้านนะมีความรู้สึกย้านเจ้าของย่างบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะทุกมื้อนี้เริ่มย่างย่างย่าง บ่ย้านที่จะเมื่อยเนาะค่ะอยากย่างหลายกว่าที่ย่างบ่ได้เนาะเพื่อนๆก็เลยย่าง <laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าพอย่างแล้วมันก็ติดนะเพื่อนๆบางเทื่อนำก็ไปปีนเขาไปขึ้นเขาไปย่างเขากับ น้องคนไทยอ่ะก็นัดกันไปย่างเขากับน้องคนไทย มื้อดีคืนดีโอ๊ยไปไปนอนทั้งเขาจังซี่นะกับน้องคนไทยน้องนกนะก็มีความรู้สึกว่าเออนำก็ได้เพื่อนที่ดีเนาะค่ะน้องนกเป็นเป็นเพื่อนที่ดีเป็นหมู่ที่ดีเป็น คนที่เขาหาง่ายเป็นคนที่บ่บ่เรื่องเยอะบ่อวดบ่อ้างบ่หยังเนาะค่ะมีเวลานี่พากันย่างป่าจังซี่นะเพื่อนๆก็เลยมีความรู้สึกว่าน้ำก็ ทุกมื้อนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตก็ เอ่อโอเคโอเคมากๆเนาะค่ะโอเคในระดับหนึ่งเอาจังใดมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เด้อเพื่อนๆเพราะว่าน่ะจะบะจะเที่ยงแล้วน้ำก็จะต้องออกไป เอ่อไปทำงานไปหารถบัสนะแล้วก็ไปทำงานเนาะค่ะเนาะเอาจังใดน้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็พบกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย